จะเป็นยังไงถ้ามีน้ำหอมที่ทำจากมนุษย์โดยผู้ที่มีพรสวรรค์พิเศษที่สามารถจำแนกกลิ่นต่างๆได้ดีกว่าคนทั่วๆไป สวัสดีครับ The Cat Sector มีหนังดีมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นหนังแนวระทึกขวัญที่มีชื่อว่าน้ำหอมมนุษย์ เป็นหนังเมื่อปี 2006 โดยหนังเรื่องนี้สร้างจากนวนิยายชื่อดังของประเทศเยอรมันครับ ก่อนที่จะไปรับฟังสปอยฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆจากช่อง The Cat Sector ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วไปฟังสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ ณ ตลาดขายปลาเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสที่แห่งนี้เป็นแหล่งรวมอาหารทะเลมากมาย ซากปลาต่างๆก็มารวมกันอยู่ที่นี่ ว่ากันว่าตลาดปลาแห่งนี้มีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งอยู่ตลอดเวลา ที่ตลาดมีหญิงคนหนึ่งครับทำงานที่ร้านขายปลา ระหว่างที่เธอกำลังแล่ปลาอยู่นั่นเองก็ได้ให้กำเนิดทารกออกมาซึ่งมันเป็นท้องที่5ของเธอเข้าไปแล้วแต่ทว่า4คนก่อนหน้านั้นก็ตายที่นี่กันหมดและเด็กคนนี้ก็เช่นกันเมื่อเธอคลอดเสร็จก็ทำงานต่อโดยปล่อยทารกทิ้งไว้ใต้โต๊ะแล่ปลาเด็กคนนี้มีชื่อภายหลังว่าชองแบปติสเกอร์นุยเหตุการณ์แรกเกิดที่โต๊ะขายปลาในวันนั้น เกอร์นุยสัมผัสกับกลิ่นเหม็นที่คละคลุ้งจนเขาร้องออกมาทำให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียง ต่อมาชาวบ้านรู้ว่าแม่ของเขากำลังหนีและจงใจฆ่าลูกของตนเองโดยการปล่อยลูกทิ้งเอาไว้ สุดท้ายแม่ของเขาก็โดนจับแขวนคอตายไปครับเท่ากับว่าเสียงแรกที่ออกมาจากปากของเกรนุยนั้นทำให้แม่ของเขาต้องตาย เวลาต่อมาทางการได้มีคำสั่งให้เอาตัวเกรนุยไปฝากเลี้ยงไว้ที่บ้านเด็กกำพร้ากับมาดามกายาเด็กๆในนั้นก็พยายามทดสอบดูว่าเกรนุยตายหรือยังแต่เกรนุยก็จับนิ้วของเด็กคนนั้นไปดมครับและในคืนนั้นเกรนุยเกือบโดนเด็กกลุ่มนั้นฆ่าตายแต่โชคดีที่มาดามกายามาเห็นเสียก่อน ในวัย5ขวบเกรนุยยังพูดไม่ได้แต่เขาก็เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกับผู้ใดในโลกเขาสามารถสัมผัสกลิ่นต่างๆได้ดีกว่าคนทั่วไปแม้แต่แอปเปิลที่ถูกปามาจากด้านหลังเขาก็สามารถรับรู้ความเคลื่อนไหวจากกลิ่นของมันได้ เกลอนุยชอบดมเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆทั้งกิ่งไม้ดินหรือแม้แต่กระทั่งกลิ่นเน่าของสัตว์ที่ตายไปแล้วมันทำให้เด็กคนอื่นๆต่างกลัวเขาและไม่อยากเล่นด้วย หลังจากที่เขาเรียนรู้การพูดได้สำเร็จยิ่งนานวันเข้าความสามารถในการรับรู้กลิ่นจำแนกแยกแยะจากสิ่งแวดล้อมตัวเขาก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นในวัย 13 ปีมาดามกายาได้นำตัวเขาไปขายให้กับพ่อค้าที่โรงฟอกหนังเพื่อเป็นแรงงานทาสแต่โชคร้ายก็เกิดขึ้นกับมาดามกายาครับหลังจากที่มาดามขายเกรนุยได้เงินไปแล้วก็ถูกโจรปล้นปาดคอเพื่อชิงทรัพย์ ชีวิตของเกลอนุยต้องทำงานหนักอยู่ในโรงฟอกหนังหลายปี จนวันหนึ่งเจ้านายได้พาเขาเข้าไปในเมืองด้วย เพื่อส่งสินค้าให้กับลูกค้า นั่นเป็นครั้งแรกที่เกลอนุยได้เข้าเมือง เขาได้ดมสัมผัสกลิ่นต่างๆ มันช่างแปลกใหม่เสียเหลือเกิน เขาตื่นเต้นกับโลกกว้างที่เขาได้พบเจอ ระหว่างที่เขารอเจ้านายคุยกับพ่อค้า เขาก็ได้กลิ่นของเครื่องสำอางและน้ำหอม มันช่างหอมและเป็นกลิ่นใหม่สำหรับเขา แต่ทว่าขณะนั้นเกรนุยก็ต้องชะงักเมื่อได้กลิ่นกลิ่นหนึ่งจากระยะไกล เป็นกลิ่นที่เขารู้สึกว่าหอมที่สุดตั้งแต่เคยสัมผัสมา เขาสามารถติดตามไปจนถึงต้นตอของกลิ่นนั้นได้ และเขาได้พบกับสาวขายลูกพลัมคนหนึ่ง เกรนุยแอบเข้าไปดมกลิ่นตัวเธอใกล้ๆ แถมดึงมือเธอมาดมอีกด้วย เธอตกใจกลัววิ่งหนีไป แต่เกรนุยก็ตามหาเธอจนเจอด้วยการดมกลิ่น เขาย่องไปดมเธอใกล้ๆอีกครั้ง เธอหันมาเจอก็ตกใจร้องตะโกนออกมา แต่เกรนุยก็ใช้มือปิดปากเธอเอาไว้ เพราะระหว่างนั้นก็มีคนอื่นเดินเข้ามาพอดี แต่ทว่าเขาดันพลั้งมือไปปิดทั้งปากและจมูกของเธอ ทำให้เธอคนนั้นขาดใจตาย เขาสูดดมกลิ่นของเธอ แต่ทว่าคนที่ตายไปแล้วกลิ่นที่เคยหอมมันค่อยๆจางหายไป เกรนุยเสียใจเขาอยากจะเก็บรักษากลิ่นหอมแบบนี้เอาไว้ให้นานที่สุด ที่เมืองปารีสมีร้านทำน้ำหอมอยู่หลายเจ้าด้วยกัน หนึ่งในนั้นเป็นร้านที่ตั้งอยู่บนสะพาน เป็นร้านของบาลดินีชาวอิตาลี ผู้ที่เคยโด่งดังในอดีต แต่ทว่าตอนนี้ร้านของเขากลับเงียบเหงาซบเซาอย่างมาก ไม่มีใครสนใจน้ำหอมของเขาอีกเลย เพราะในเมืองตอนนี้มีแต่คนสนใจน้ำหอมเจ้าดัง โดยน้ำหอมนี้มีชื่อว่าอมอแองไซคี ไม่ว่าบาลดินีจะพยายามทดลองแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถแยกแยะส่วนผสมของกลิ่นน้ำหอมชนิดนี้ได้เลย มันจึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะทำน้ำหอมที่เหนือกว่าอมอแอนไซคีได้ คืนวันหนึ่ง เกลอนุยนำหนังแพะมาส่งให้บาลดินีที่บ้าน เขาถามบาลดินีว่าจะทำให้หนังแพะเหล่านี้ให้มีกลิ่นหอมด้วยอมอแอนไซคีใช่หรือไม่ เพราะเกลอนุยได้กลิ่นน้ำหอมชนิดนี้คละคลุ้งตามตัวของบาลดินีเต็มไปหมด ซึ่งตอนแรกบาลดินีก็ไม่ได้สนใจจะตอบคำถามเหล่านี้เท่าไหร่นัก เกลอนุยจึงเสนอว่าเขาจะขอทำน้ำหอมอมอแอนไซคีให้ โดยการผสมด้วยวิธีของตัวเขาเองแล้วเขาก็วิ่งไปหยิบส่วนผสมต่างๆ ทั้งที่คนทำน้ำหอมอย่างบาลดินีมีประสบการณ์มากว่า 30 ปี ยังไม่สามารถแยกแยะกลิ่นได้ทั้งหมด แต่เกลอนุยกลับแยกแยะได้ และยังตวงปริมาณได้แบบพอดีเป๊ะ ไม่นานนักก็ได้น้ำหอมอมอแอนไซคีออกมา และเกลอนุยยังบอกอีกว่านี่ยังไม่ใช่น้ำหอมที่ดีที่สุด และในคืนนั้นเขาก็ได้ทำน้ำหอมที่เหนือกว่าอมอแอนไซคีให้แก่บาลดินี เรียกได้ว่าดมแล้วหอมเคลิ้มจนรู้สึกสดชื่นมีความสุขอย่างมากเลยล่ะครับ ในวันต่อมาบาลดินีไปซื้อตัวเกลอนุยถึงโรงฟอกหนัง หลังจากการซื้อตัวในครั้งนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ กลิมเมาเจ้าของโรงฟอกหนัง หลังจากที่เขาได้เงินก็ไปกินเหล้าจนเมาครับ ถูกรถม้าเฉี่ยวจนหัวล้มฟาดตกน้ำตายไป ส่วนทางด้านบาลดินีหลังจากได้ตัวเกลอนุยมาช่วยงานแล้ว กิจการร้านของเขาก็ดีวันดีคืน รายได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเสียอีกครับ ร้านของเขากลับมาเจริญรุ่งเรืองและได้รับความนิยมอีกครั้ง ในคืนวันหนึ่ง เกลอนุยฝันถึงหญิงสาวคนที่เขาพลั้งมือฆ่าไป เขานึกถึงกลิ่นของเธอ เขาจึงขอร้องให้บารินีช่วยสอนวิธีการรักษากลิ่นต่างๆให้กับเขาที บารินีได้สอนการสกัดกลิ่นจากดอกกุหลาบ 10,000 ดอกด้วยการกลั่นน้ำมันหอมระเหยออกมา และยังได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำน้ำหอมโดยใช้ 12 กลิ่นเป็นโน้ตหลักสำหรับการทำน้ำหอมชั้นเลิศ และถ้าหากต้องการทำน้ำหอมที่ไม่เหมือนใคร จะต้องมีหนึ่งกลิ่นหอมเฉพาะที่เป็นโน้ตพิเศษ ซึ่งตามตำนานของอียิปต์โบราณเล่าเอาไว้แบบนั้นครับ เวลาผ่านไป ซึ่งเกรนุยก็ได้ทดลองด้วยตนเอง โดยการนำเอาเหล็กเอาทองแดงมาสกัด หรือแม้กระทั่งแมว เขาก็เอามาทำเช่นเดียวกันครับ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่เป็นผล บาลดินีเห็นก็ตกใจเป็นอย่างมาก และบอกว่าเจ้าไม่สามารถสกัดสิ่งพวกนี้ได้ หรือแม้แต่กลิ่นของเจ้าและข้าก็ไม่สามารถสกัดได้เช่นเดียวกัน หลังจากคืนนั้นเกรนุยล้มป่วย บาลดินีกังวลใจกลัวว่าเขาจะตาย จึงพาไปหาหมอรักษาอย่างดีเลยครับ ขณะเฝ้าไข้ เกรนุยก็ได้ถามว่ามีวิธีอื่นๆอีกไหมที่จะสามารถเก็บรักษากลิ่นเอาไว้ได้ ซึ่งบาลดินีก็บอกว่ามีแต่อยู่ที่เมืองกราส หลังจากเกรนุยหายดีแล้ว เขาก็มีข้อเสนอว่าจะทำน้ำหอมที่ดีที่สุดให้แก่บาลดินี และยังมอบสูตรน้ำหอมกว่าพันสูตรให้อีกด้วย เพื่อแลกเปลี่ยนกับหนังสือรับรองการทำงานของเกรนุยให้ไปทำงานในเมืองกราสได้ ในวันที่เกรนุยเดินทางจากไป คืนนั้นบาลดินีเข้านอนอย่างมีความสุข เขาคิดว่าเขามีสูตรน้ำหอมอีกมากมาย ช่างเป็นอะไรที่วิเศษมากสำหรับเขา แต่ทว่าในคืนนั้นเขาก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย เพราะบ้านของเขาได้ถล่มลงมาทับเขาจนเสียชีวิตไปอีกคน เกรนุยเดินทางเพื่อไปยังเมืองกราส ระหว่างทางเขาไปพักในถ้ำซึ่งมันเงียบสงบอย่างที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อน เขาอยู่ในนั้นจนแทบจะลืมเป้าหมายการเดินทางในครั้งนี้ และเกรนุยได้พบว่าตัวเขาเองไม่มีกลิ่นตัวเหมือนคนอื่นๆ แม้แต่ก้อนหินดินหรือทรายก็ยังมีกลิ่น เขาเริ่มรู้สึกว่าตนเองนั้นไร้ตัวตน ไม่มีแม้กระทั่งกลิ่นของตนเอง เขาจึงเริ่มกลัวว่าตัวของเขาจะถูกหลงลืมจากการไร้ตัวตนในโลกใบนี้ ในวันรุ่งขึ้นเกรนุยรีบเดินทางไปยังเมืองกราสเพื่อจะสอนให้โลกรู้ว่าเขาไม่เพียงแค่มีตัวตน แต่เขานั้นเป็นคนสำคัญพิเศษมากกว่าใครๆ ระหว่างที่เดินทางเขาก็ได้กลิ่นกลิ่นหนึ่งมันหอมมากจนเขาหลงไหล มันเป็นกลิ่นของสาวสวยคนหนึ่งที่รถม้าของเธอแล่นผ่านหน้าไป เกรนุยจึงแอบติดตามจนไปถึงที่บ้านของเธอ เธอชื่อว่าลอร่าเป็นลูกสาวคนเดียวของเศรษฐีในเมืองกราส เกรนุยได้ทำงานที่โรงงานทำน้ำหอมแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขามีเจ้านายที่ชื่อว่าโดมินิกแล้วก็คุณนายอีกคนหนึ่งครับ เขาได้เรียนรู้วิธีและทดลองการทำน้ำหอมแบบใหม่ โดยรอบนี้เขาจ้างวานสาวโสเภณีคนหนึ่งมา เขาใช้ไขมันสัตว์ทาที่ผิวหนังของเธอ เพื่อนำไปสกัดเป็นน้ำหอม แต่เธอคนนั้นก็กลัวครับ แล้วก็ขัดขืน เธอเลยโดนเกรนุยฆ่าตาย แผนการของเกรนุยสำเร็จไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาสกัดน้ำหอมกลิ่นมนุษย์ได้สำเร็จแล้ว แต่ยังไม่เพียงพอ เขาต้องการสร้างน้ำหอมที่พิเศษที่สุด โดยการใช้คอร์ดน้ำหอมทั้งหมด 13 กลิ่น ตามแบบฉบับน้ำหอมในอียิปต์โบราณ หลังจากวันนั้นเกรนุยจึงออกตามล่าตัวหญิงสาวในเมือง ลักพาไปทีละคนทีละคน เพื่อเอามาสกัดทำเป็นน้ำหอม จนกว่าจะครบตามจำนวนคอร์ดของเขา เมื่อมีศพของหญิงสาวโผล่ออกมาเรื่อยๆ ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว มีการป้องกันในเมืองแน่นหนามากยิ่งขึ้น ตอนนี้คนทั้งเมืองต่างหวาดระแวงกันเอง ว่าใครคือฆาตกรโรคจิตตัวจริงกันแน่ แต่ไม่นานนักก็มีการแจ้งข่าวจากทางการว่าสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้ว แต่ทว่านั่นไม่ใช่คนร้ายตัวจริง เพราะเป็นการทรมานเพื่อให้ยอมรับสารภาพมากกว่า ทางท่านเศรษฐีพ่อของลอล่าสาวที่งามที่สุดในเมืองนี้ เขาไม่ไว้ใจการทำงานของสภาเมือง เขาจึงแอบพาลอล่าหนีไปอยู่ที่อื่น โดยคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่าการที่อยู่ที่นี่ เพราะตอนนี้ในเมืองก็มีคนร้ายอยู่ เศรษฐีพาลอล่าไปพักที่โรงแรมริมทะเล ตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะพาข้ามไปยังเกาะ ซึ่งเกาะนั้นจะมีแค่นักบวชอยู่เท่านั้น ทางด้านเกลนุย เขารู้ว่าตอนนี้ลอล่าไม่ได้อยู่ในเมืองแล้ว พอรับรู้ว่ากลิ่นของเธอค่อยๆจางหายไป เกลนุยจึงออกติดตามจากกลิ่นของเธอ และเขาก็ตามมาถูกเสียด้วยครับ ถึงแม้ระยะทางจะไกลจนตามองไม่เห็น แต่เขาก็สัมผัสได้จากการดม ขณะที่เกลนุยไม่อยู่ที่ร้านทำน้ำหอมของโดมินิกก็พบเส้นผมของหญิงสาวจำนวนมาก ซึ่งโดมินิกเจ้าของร้านเป็นผู้เจอเข้า และได้แจ้งเบาะแสให้กับทางการรับทราบ เกลนุยตามมาจนถึงโรงแรมที่ลอล่าพักอยู่ ในกลางดึกเขาค่อยๆย่องอย่างแผ่วเบา เดินเข้าไปแบบไม่มีใครรู้ เขาไปเอากุญแจถึงห้องนอนของพ่อลอล่า และเกลนุยก็จัดการกับลอล่าได้สำเร็จเป็นรายที่ 13 ครับ รุ่งเช้าเกลนุยหลบหนีเข้าไปในป่าก็ถูกตามล่าตัวขณะที่เขากำลังสกัดน้ำหอมกลิ่นสุดท้าย ซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จพอดีครับ กลิ่นสุดท้ายถูกเทลงในขวดผสมกันไว้เรียบร้อย หลังจากนั้นเขาถูกจับตัวไปทรมานเพื่อเค้นความจริง แต่เขาก็สารภาพสั้นๆแค่ว่าต้องการหญิงสาวเหล่านั้นเท่านั้นครับ ทางการจึงมีคำสั่งให้นำตัวเกลนุยไปตรึงกางเขน และลงโทษบนตะแลงแกงต่อหน้าประชาชนทั้งเมือง ซึ่งระหว่างที่จะถูกนำพาตัวออกจากห้องขัง เกลนุยได้นำน้ำหอมที่แอบซ่อนเอาไว้ และเขาก็ได้เปิดฝาขวดออก เพียงแค่นั้นผู้คุมต่างพากันหลงไหลในกลิ่นหอม ทำให้เกลนุยจากคนผิดตอนนี้เขาแทบกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้ว เกลนุยนั่งรถม้ามาถึงยังต่อหน้าประชาชนและข้าหลวง เขาใช้น้ำหอมเพียงไม่กี่หยดชุบผ้าทาไปที่ตัวของเขา แค่นั้นก็ทำให้ทั้งเพชฌฆาตและประชาชนแถวนั้นเคลิบเคลิ้มไปตามๆกันเลยทีเดียวครับ ด้วยพลังอำนาจแห่งน้ำหอม ทุกคนที่อยู่แถวนั้นต่างเชื่อว่าเกลนุยเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอน เขาถูกยกย่องว่าเป็นทูตจากสวงสวรรค์ ผู้คนต่างพากันยกย่องเขา สนใจและบอกรักเขา ตอนนี้เกลนุยรู้สึกดีมากที่มีคนสนใจ รู้สึกว่าตัวเขาเองมีค่า และมีตัวตนเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ไม่นานเขาก็ต้องเปลี่ยนความคิดเหล่านั้น เมื่อทันทีที่ผ้าชุบน้ำหอมของเขาปลิวไปตามสายลม ผู้คนก็ต่างพากันสนใจในผ้าผืนนั้น ด้วยพลังของกลิ่นน้ำหอมนี้ทำให้ประชาชนแถวนั้นรวมถึงบิชอปเกิดตัณหาร่วมรักกันเป็นจำนวนมาก พ่อของลอร่าเองก็ไม่อาจต้านทานพลังของน้ำหอมได้ นอกจากเขาไม่เอาผิดเกรนุยแล้ว เขายังคุกเข่าขอขมาในเรื่องต่างๆต่อเกรนุยอีกด้วยหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเกรนุยเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีตัวตนหรือมีค่าสำหรับใครเลย ตอนนี้เขาเสียใจกับทุกๆสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เวลาผ่านไปหลังจากที่ทุกๆคนฟื้นขึ้นมาต่างก็อับอายในสิ่งที่พวกเขาทำลงไป ซึ่งมันผิดต่อศีลธรรมจนพวกเขาต้องลบออกจากหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองกราสกันเลยล่ะครับ ส่วนเรื่องของคดีความก็ได้มีการไต่สวนกันใหม่ และคนที่โดนลงโทษแขวนคอก็คือโดมินิกดูโอ เพราะเสื้อผ้าและเส้นผมทั้งหมดของเหยื่อมันอยู่ที่หลังบ้านของเขา หลังจากถูกทรมานอยู่นาน เขาก็ต้องจำใจยอมรับสารภาพ ซึ่งแน่นอนว่าคดีนี้จับแพะจึงสามารถปิดคดีได้สำเร็จ ด้วยพลังอำนาจแห่งน้ำหอมที่ทำให้คนลุ่มหลงได้มากมายขนาดนี้ เกรนุยสามารถจะครองโลกเลยก็ได้ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่สนใจเรื่องราวพวกนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะน้ำหอมไม่สามารถทำให้ใครมารักเขาด้วยใจจริงๆได้แบบที่เขาต้องการ เกรนุยเดินทางไปยังปารีสอีกครั้งหนึ่ง บางอย่างดลใจให้เขากลับไปยังที่ที่เขาเกิด และในช่วงเวลา5 ทุ่มเศษ เกลอนุยมองเห็นกลุ่มขอทานที่อดอยากจำนวนมาก หลังจากนั้นเขาก็ราดน้ำหอมหมดทั้งขวดเลยครับ ราดจากหัวลงมาทั่วตัวของเขา จนขอทานพวกนั้นได้กลิ่น ต่างวิ่งกรูกันเข้ามาลุมล้อม สูดดม และกัดกินตัวของเกลอนุยจนไม่เหลือแม้แต่ซากเลยครับ ปิดฉากชีวิตของชายลันทดผู้ได้รับพรจากสวรรค์ หรือจริงๆแล้วพรนี้มันเป็นคำสาปกันแน่ครับ และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของหนังน้ำหอมมนุษย์ ซึ่งเป็นหนังที่เก่ามากๆ เนื้อหาก็ชวนพิศวงดีนะครับ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ วันนี้หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับการรับฟังสปอยและสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Cat Sector ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆเวลาอัพ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ